ครับก็อยู่ที่เกาะตะเกียงนะครับ วันนี้เสียดายที่ ฟ้ามันมัวนะครับ แล้วก็ เมื่อวานฝนเพิ่งตกนะครับ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ย น้ำก็คงจะขุ่นหน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่เห็นอะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็เรือมาจอดที่ตรง หลังเกาะตะเกียงนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูบรรยากาศใต้น้ำนะครับว่าเป็นไง ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ คือเกาะเพตานะครับ แล้วก็ตรงนี้ เกาะตะเกียงนะครับ เกาะตะเกียงเนี่ยตั้งชื่อตามเมื่อก่อน ตอนนี้ก็มี ประภาคารอยู่นะครับ เมื่อก่อนเขาเอาตะเกียงเจ้าพายุมาตั้ง นะครับคนเรือเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนั้นนะฮะ นี้ยังอยู่ในเขตของทะเลตรังนะครับ ก็มาดู ปะการังแต่วันนี้ฟ้าไม่สว่างนะครับ แสงลงไม่ลึก ลงน้ำไม่ลึกแล้วก็ เรียกว่า มีฝนตกด้วยครับ ก็เลย ทัศนวิสัยใต้น้ำก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ครับ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ครับ